รวมจิตผูกมิตรไมตรีเพราะเราน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์เพราะเราน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์
เอาโอเค action ครับ เอาไม่เป็นไร ครับยิ้มด้วย เอาจากเชื้อเชิญเอา หวง
ไม่แบ่งเชื้อชาติคนไทย
ให้ความพยายามอันสูงสุดยอด
รำวงสนุก
เข้าไปลูกค
ลำวงยายคำยายคำสามัคคี
ำคอยตั้งใจเอา
รวมจิตผูกมิตรไมตรี
อันนี้ออยจ้า
รวมจิตผูกมิตรไมตรีเพราะเราน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์เพราะเราน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์
โอเคครับ
พระเอกสมบูรณ์นะ คือคือที่มานะอาจารย์นะ คือคือแนวทางที่มาเส้นทางที่มาเนี่ยมันคนละรูปแบบเลยนะ
เมื่อกี้เป็นอะไร
ร้อนครับ มีการเตรียมตัวอย่างไรครับถึง
กาคงจะคาเปรมปรี
มีการวางตัวยังไงครับ
รำวงสนุกสุขล้ำรำวงยายคำยายคำ
กลับไป
ต่อเนื่องเลยเหมือนเหมือนที่ตึกแน่น
มิตรไมตรี
เดี๋ยวนี้เอาใหม่ใหม่ภาพต่อเนื่องไม่ได้มันต้องเริ่มเลย
เพราะเราน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์เพราะเราน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์
ทำไมล่ะเออแล้วแล้ว ไอ้นะ
ตั้งใจทำงานนะอย่าทำมือลอยอย่างนี้นะ
อย่าหัวเราะที่ผู้จัดการ
น้องเตือนเราให้ทำดี
เอา
รำวงสนุกสุขล้ำรำวงยายคำยายคำสามัคคี รวมจิตผูกมิตรไมตรี รวมจิตผูกมิตรไมตรีเพราะเราน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์เพราะเราน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์ รำวงสนุกสุขล้ำรำวงยายคำยายคำ